สบายดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีตอน 8 โมงเช้านะคะ นอนหากะตื่น สิพาไปชมปลาเล่นน้ำตก บรรยากาศดีๆ ต้นอันนี้ปลูกปีที่แล้วเดี๋ยวบ่สัตว์ ฮักกะสัตว์ปีนี้ แต่ก็งามดีเด้ ต้นล่ำซำ มันจะขึ้นเป็นสั้น เป็นสั้น เป็นสั้น ใบหนาๆ เป็นสั้น เป็นสั้น งามๆ อยากให้มันใหญ่ไวๆ ว่าสิไปหาสิ้นมานุ่งให้หมากฮุ่ง หดน้ำเมื่อวานนี้ มื้อนี้ต้องหดอีก มันแดด แดดโพด แดดโพ วันนี้เราต้องรดน้ำต้นไม้นะคะ รดน้ำเสร็จค่อยไปนู่นไปนี่ รดน้ำวันละ 2 ชั่วโมง ต้นไม้ก็สีเขียวงาม จะพาไปดูปลาเล่นน้ำตก ปลามันเล่นน้ำตกพี่น้อง คันถ่าแต่ฝนต้นไม้ก็บ่งาม ต้องรดนะคะ เพราะมันแห้งแล้ง เราพาไปดูปลาเล่นน้ำตก มันก็แบบว่ามันเริ่ม บัดจับนี่มันสิบ่มีแต่ปลานิลเด้ มันสิปลาค่อปลาหยัง ปลาค่อก็แตกสวดๆ อยู่ ปลาซิวกุ้งอีก ต้นอันนี้งามงามพี่น้องเบิ่ง มันเริ่มแตกไปเริ่มงามมึงเลย ต้นดอกแก้วก็งามงาม จะพาพี่น้องไปดูปลาเล่นน้ำตก มาในป่า ขึ้นมาเล่นน้ำ แต่ปลาก็มีตายแค่วันเดียวนั่นแหละ แล้วก็บ่เห็นตายอีกเลย เพราะว่ามันได้น้ำใหม่ตลอดเลยเด้ น้ำตกที่แสนสวยงามที่เราทำขึ้นเอง ขนาดปลายังมักเนาะ วันนี้เราจะรดน้ำต้นไม้ น้ำตกนะคะ มันแบบว่ามันบ่เพียงกันไปแล้วลงวางเดียวในละ นางจะเอาปูนมาเทใหม่อยู่ ว่าใส่น้ำตัวนี้มันสูงขึ้นนำ อาจจะได้ปลูกบัว ถ้าว่ามันเสมอกันมันก็สิตกงามกว่านี้อยู่ แต่ว่าปลานี่มาเล่นหลาย เป็นน้ำใหม่ เพราะว่าคันเฮาเฮ็ดมาอีกชั้นหนึ่งแหละ มันตกโจกลงใส่กับน้ำด้วยดิ ปลาคือสิมักเนาะ แต่ว่าเมื่อยเฮ็ดแล้วพอแล้วแหละ เอาส่ำนี้แหละ ก็ยังมีฮอยรั่วหลายอยู่เด้ รอยรั่วจากข้างในเยอะอยู่ สิเฮ็ดเพิ่มอีกบ่วะ เดี๋ยวมีเวลาก่อนสิเฮ็ด ยื่นออกมามันตกลงใส่กับบ่อนปลาลอยด้วย เพราะปลามันมัก นี่ยังเป็นน้ำเซาะออกมาแบบนี้อยู่ ปลาเพิ่นมัก แบบมันใหญ่กว่านี้มันสิลอยเข้ามาพี้บ่ได้เด้ มันสิผุ เพราะน้ำมันตื้นอยู่ มันเป็นน้ำตื้น ตอนนี้ก็กำลังเริ่มใหญ่แล้วจ้ะ สวยด้วยนะ น้ำตก มันตกยื่นออกมาแบบตกโจกๆ ในปลาคือสิมักเนาะ ขนาดแบบว่าเป็นน้ำไหลแบบนี้มันยังมัก มันก็ดี ถ้าเลี้ยงปลาที่มีน้ำขับเคลื่อนปลาก็สิใหญ่ไว เดี๋ยวเราก็สั่งน้ำพุมาก็มีน้ำพุอีก มีน้ำตกตามข้างๆอีก มีน้ำตื้นให้มันเล่นอีก ก็จะโตเร็วๆ เต็มหน้าน้ำ มีแต่พอดปลา ขึ้นมาเล่นหน้าน้ำ โตใหญ่บ่พี่น้อง กำลังพอปิ้ง อายุ 2 เดือนเต็ม กำลังพอปิ้ง หดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกให้เราเลย บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ มีน้ำตกเสียงเจ้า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 ให้ชม ถ้าใครมาเล่นด้วยก็มานั่งชมวิวตรงนี้ มีป่าหญ้าเขียวๆ มีต้นไม้สวยๆ นะคะ กับธรรมชาติที่สวยงามนี่พี่น้อง ค่ะ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็สิเฮ็ดหลังคาออกมาบัดนี้ ปีนี้เอาส่ำนี้ก่อน วิวมันได้เด้พี่น้องเบิ่ง ฟ้าน้ำก็เป็นน้ำใสเขียว ฝนตกเราก็พยายามบ่ให้น้ำฝนลง คันน้ำฝนลงมันก็ย้านปลามันตายเนาะ นี่ก็จะเป็นต้นไม้รอบๆ ที่นั่งเล่น เพิ่นได้ห่มก็เริ่มเขียวงามจูจีนะคะ พี่น้องจ้าเนี่ยค่ะ ดูความเขียวของธรรมชาติ สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ เบิ่งเอา ปานหน้าแล้ง 7 โมงเช้า 8 โมงเช้านี่แดดแบบแสบกระโตเลยอะ เดี๋ยวสิไปหดต้นไม้ หดพวกต้นไม้ที่แบบว่าพอฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วต้องหด เพราะว่าเนี่ยก็หด มื้อนี้ก็สิหด คันบ่หดแล้วมันใบมันสิเหลือง มันแบบ เฮาใส่ฝุ่นใส่หยังหั้นนะ น้ำบ่เสมอ ต้นไม้มันก็สิบ่งามคือสิเลย สิถ่าแต่ฝนก็บ่ได้ เราต้องรดนะคะ งานที่บ้านสวนเราก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะคะ สิหน่อยสิหลายก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่ยังรักและห่วงใย นางก็บ่ได้ไปไส เพราะว่านางเลี้ยงปลานิล ต้องอยู่บ้าน เพราะว่าคันบ่อยู่เบิ่งกว่า มันสิบ่เหลือให้ค่ะ <laughs> เพราะว่าย้านเขาเจ้ามาลัก อีกอย่างมันก็โตใหญ่ เพราะมันเล่นน้ำ มันโดดปึ๊บปึ๊บปั๊บ สีขาวแบบปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ หากเบิ่งทรงมันปีนบ่วะ มันคือโดดเล่นอยู่ตามขอบแง่เด้อ โอ้ มันโดดเล่นนะ แล่นไล่กันอยู่ในหน้าน้ำ ต้องเฝ้าพี่น้อง เฮาเลี้ยงต้องเฝ้า เพราะทุนมันก็หลายแล้ว เบิดทุน 20,000 แล้ว ค่าหัวอาหาร 10,000 กับค่าซื้อเพิ่นมา เบิดทุน 20,000 กว่าบาทแล้วนะคะ เพิ่งจะได้ 2 เดือน อีก 2-3 เดือนถึงจะได้ขาย ก็สิเบิดประมาณ 30,000 นี่แหละค่ะ เบิดก่อน อาหารก็สิเอาไอ้ทำมาผสมนำ โอเคครับพี่น้องครับ สวัสดีเด้อ สบายดีจ้าพี่น้อง